สวัสดีครับวันที่ 7 มิถุนายน 2567 นะครับวันนี้นัดอยู่ที่สาขาในนะครับพามาชมรถไถมือสอง ราคาถูกราคาย่อมเยาครับที่นี่นะครับเป็นรถที่กำลังจะลงไปปรับสภาพแล้วก็ปรับสภาพแล้วก็มีครับตรงนี้ก็จะเป็นรถ ราคาย่อมเยาซะส่วนมากนะครับที่ยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับส่วนใครที่หารถสวยๆนะครับก็ดูที่สาขานอกได้นะครับอยู่ห่างกันเพียง7กิโลครับร้านใหม่กับร้านเดิมนะครับวันนี้ผมอยู่ที่ร้านเดิมมีรถเข้ามาใหม่นะครับแล้วก็จะมี L3408 อีก1คันนะครับราคา 175,000 จะมาจอดอยู่ตรงนี้นะครับอ่ะมาคันแรกนะครับมี70ด้วยนะครับท้ายๆคลิปนะครับรถหลายคันอยู่ด้านล่างมีนะครับทุกคันนะครับผมขายเป็นเงินสดแล้วก็สามารถออกผ่านธกส.ได้นะครับคันแรกนะครับกับ M5000 SU ครับโอ้สภาพสวยมากๆเลย กิ๊บๆนะครับคันนี้ เล่มชุดโอนพร้อม 5,689 ชั่วโมงการทำงานไหนฟังเสียงดูสิ โอ้นิ่มครับ มาคันแรก ก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวดับเครื่องก่อนนะครับดับเครื่อง สภาพถือว่าสมบูรณ์ครับ เครื่องนิ่มสตาร์ทติดง่ายไม่ต้องเผาหัวนะครับ ยางหลัง 90% นะครับมาพร้อมกับผานพวน5ใบ26นิ้วตอนนี้น่าจะเหลือใบ24นิ้วนะครับ สภาพโดยรวมนะครับประมาณ 80% ขึ้นนะครับ ตัวนี้เป็น50แรงม้านะครับหรือซีรีส์ M5000 SU ครับใครหาตัวใหญ่ๆไว้ใช้งานนะครับคันนี้ราคาเพียง 299,000 บาทนะครับ 299,000 บาทฟังไม่ผิดนะครับรถสภาพเดิมสีเดิมสวยๆ 299,000 บาทเท่านั้นนะครับราคานี้ยังไม่รวมเช็คยังไม่รวมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวนะครับคือราคาล้างน้ำขายนะครับก็ตำหนิจะมีหน้าใบมีดครับตัวนี้เดี๋ยวผมปะให้นะครับปะให้วางแผ่นใหม่ให้นะครับก็สวยๆเลยนะครับดูคานล่างนะครับรถเจ้าของเดิมดูแลรักษาดีครับ เอาไปคันแรกเล่มพร้อมนะครับชุดโอนครบนะครับตัวนี้นะครับราคา ย่อมเยานะครับราคาของคันแรกนะครับ 299,000 บาทนะครับมาคันที่2ครับ คันนี้กับ L3208 SP นะครับ ใบมีดหน้าใหม่นะครับหางใหม่นะครับเป็นหางหลังนาซาใบมีดหน้าของนาซานะครับ รวมแถมเปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่1คู่นะครับราคาอยู่ที่ 329,000 บาทครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับตัวนี้รถปี 65สวยเดิมมาร์คเดิมทุกจุดนะครับคันนี้ประวัติเลยนะครับผมได้รถคันนี้มาจากลานประมูลนะครับ รถไม่มีอุปกรณ์มามีแค่หาง3นะครับผมขายหาง3ไปแล้วนะครับดูท้ายนะครับเดิมๆสวยๆผมขายหาง3ไปแล้วผมมาติดตั้งชุดอุปกรณ์ใหม่ให้หางใหม่นะครับใครได้ไปผมถือว่าคุ้มนะครับสำหรับรถ32แรงม้าตัวนี้นะครับพร้อมได้ยางหน้าใหม่และท่อซิ่งใหม่ด้วยนะครับ ราคา 329,000 บาทเท่านั้นนะครับ 329,000 บาทนะครับ เราไปออกรถใหม่ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 490,000นะครับ มาอีกหนึ่งคันครับ คันนี้ L3608 DT นะครับ 36 แรงม้านะครับ สวยๆ สภาพยาง 99 นะครับ ต้องบอก 99% นะครับ ยางสูงๆ ดอกเต็มๆ อยู่เลยนะครับ 99 98% แล้วกัน สภาพรถ สภาพเครื่องยนต์ก็ให้ 100% ไปเลย เพราะว่าฟิตเครื่องใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ฟิตใหม่ เก็บงานใหม่ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เช็คเก็บจุดรั่วซึมเรียบร้อย แต่ว่าเป็นสีเดิมนะครับ ได้อุปกรณ์ด้านหน้าได้หางนะครับ ชัดเจนไปเลยนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 275,000 บาทพอนะครับ 275,000 บาท แผ่นคลัตช์เปลี่ยนให้ใหม่ครับ อันนี้คือรายละเอียดต่างๆนะครับ รถใช้งาน 1,921 ชั่วโมงนะครับอ่ะบางท่านนะครับ มีข้อสงสัยอีกทำไมถึงต้องทำเครื่องนะครับ เดี๋ยวไฟท้ายผมเปลี่ยนให้ทำไมถึงต้องทำเครื่องนะครับ รถคันนี้เป็นรถจอดนานนะครับรถไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ ไม่ชั่วโมงแท้นะครับ แล้วทีนี้แหวนตายครับ เมื่อไม่มีน้ำมันมาเลี้ยงลูกสูบแหวนนะครับ มันก็เกิดการหดตัว มันไม่คลายตัวนะครับ มันก็เลยต้องได้เปลี่ยนแหวนนะครับ ก็ต้องรื้อมาใหม่ คว้านตีปอกใหม่ทำใหม่รอบเดียวเลยนะครับ ตัวนี้ 275,000 บาทนะครับ ถัดมาครับ สวยๆอีกหนึ่งคัน LC 018 DT นะครับ ราคาพิเศษสุดคุ้มย่อมเยาไปเลยครับ 339,000 บาทนะครับ 339,000 บาท อุปกรณ์ได้ 2 ชิ้นนะครับ หน้าหลังด้านหน้าหางนะครับสวยๆครับ 40 นะครับ 40 แรงม้าครับ ตัวนี้เก็บงานมีเก็บอะไรบ้างนะครับ ก็มีเก็บสีล้อครับ มีเก็บสีคันล่างนะครับเก็บสีหางนะครับ ประวัติเดิมของรถคันนี้เป็นรถไปตี turn ศูนย์ใช้งาน 2,920 ชั่วโมงนะครับ เป็นรถไปตี turn ศูนย์ครับ เขาไป turn เอา 5018 ผมก็ไปซื้อจากที่ศูนย์มาเก็บสี เก็บอะไรต่างๆใหม่นะครับ ก็ขายราคาที่ไม่แรงเท่าไหร่นะครับ 339,000 นะครับ ราคานี้ใครเอาไปใช้ก็คุ้มครับ ไปต่อสบายนะครับ ราคาเท่ากับ 36 SP ที่ผมลงขายเลย เท่าๆกันเลย เกือบจะเท่าๆกันเลยนะครับ ไม้หนึ่งคันครับ LC018 SP นะครับ นี่ตัว special นะครับ ตัวนี้รุ่นใหม่ล่าสุดครับ เป็นรถไล่นะครับ สภาพเดิมๆ ผมมาเปลี่ยนยางหน้าให้ เปลี่ยนลูกหมากให้นะครับ คลัตช์เดิมนะครับ ชั่วโมงอาจจะเยอะหน่อยนะครับ ชั่วโมง 3,300 1 ชั่วโมงการทำงานครับ เป็นรถปี 2564 ครับ เป็นรถไล่นะครับ ใบผานนะครับ ผมเปลี่ยนใบผานให้ใหม่นะครับ เป็นใบหางบุกเบิกครับ ผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ชุดท้ายไม่เคยแกะไม่เคยรื้อครับ ท้ายไม่เคยแกะไม่เคยรื้อนะครับ ราคาค่าตัวครับสุดคุ้ม 379,000 บาท เอาราคานี้ครับ 379,000 บาทนะครับ ตัวนี้รถปี 65 นะครับ ได้ยางหน้าใหม่ ได้ใบผานใหม่นะครับ รถก็ถือว่าสภาพเดิมสวย เดี๋ยวฝาถังน้ำมันผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ แล้วก็จะมีการขัดสีเก็บสีข้างล่างให้นะครับ มาอีกหนึ่งคันครับกับเจ้าไคโอตินะครับ EX50 ครับ 50 แรงม้านะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบไดเรกนะครับ PTO ไฟฟ้านะครับ 12 เกียร์เดินหน้า 12 เกียร์ถอยหลังนะครับไคโอติไฟฟ้าเนาะตัวนี้นะครับ แต่เติมน้ำมันนะ ตัวนี้นะครับขายราคาเบาๆเลย 190,000 บาทนะครับ ได้ดันหน้าได้หางด้วยนะครับ ใครที่หารถคุ้มๆนะครับ เอาไว้ไปตัดหญ้าไปดันไปไถนะครับ ระบบเกียร์เยอะๆนะครับนี่ครับ ระบบเกียร์เยอะนะครับ 12 เกียร์เดินหน้า 12 เกียร์ถอยหลัง มี draft control ให้ด้วยนะครับ PTO ใน 4 wheel ไฟฟ้านะครับ PTO เปิดฝั่งนู้นครับเป็นไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ รถใช้งาน 2,000 กว่าชั่วโมงมั้งครับในคันนี้นะครับ 2,000 กว่าชั่วโมงนะครับ เช็คเก็บงานเรียบร้อยนะครับจุดรั่วจุดซึมมีนิดหน่อยนะครับ ขายตามสภาพนะครับคันนี้นะ ถัดมาอีกหนึ่งคันครับ น้องออมสิน1นะครับL5018 ครับ คันนี้ราคาย่อมเยาอีกเหมือนกันครับ ราคาอยู่ที่ 429,000 นะครับ รถไล่สภาพเดิมนะครับ ดูครับ ดูคานได้นะครับ ดูคานใบมีด ไม่ชั่วโมงไม่ขึ้นครับ ตัวนี้นะครับ นี่ครับ เดิมๆน็อตไม่เคยขยับนะครับ สภาพยางหลัง ผมให้เปอร์เซ็นต์ 85 นะครับ ยางหน้า 70 นะครับ มาพร้อมกับผานพวนครับ ท้ายสวยนะครับ ท้ายสวยเดี๋ยวไปล้างออกดีๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวไปล้างดีๆหน่อยนะครับคันนี้ 429,000 บาทครับ 429,000 บาทนะครับ มาอีกหนึ่งคันครับ กับอิเซกินะครับ รถยังไม่หมดนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านล่างนะครับ กับอิเซกินะครับอิเซกิ NT 540 Turbo นะครับ 40 แรงม้านะครับ คันนี้ราคาถูกๆ ราคาคุ้มๆ ยางสวยทั้ง 4 เส้นสภาพยาง 90% นะลูกค้านะ คันนี้ราคา 239,000 บาทครับ 239,000 บาท ขายตามสภาพนี้สีนี้นะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ ระบบไฮดรอลิกสมบูรณ์ใช้งานได้ปกติโครงผานไม่สวยเท่าไหร่ครับคันนี้นะครับ ขายตามสภาพนี้นะครับ คลัตช์ท้ายสปริงคลัตช์ท้ายไม่มีนะครับ คันนี้ผมขอขายตามสภาพก่อนนะครับ ส่วนลูกค้าถ้าอยากให้เก็บงานให้นะครับ โทรมาคุยเรื่องราคากันก็บวกเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับ ก็มีจุดเก็บอะไรต่างๆ ก็เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับ แต่รถถือว่าแห้งดีนะครับ ไม่รั่วไม่ซึมไม่เยิ้มนะครับ มีกองเปียกมาให้ด้วยนะครับคันนี้ฮะโอเค เดี๋ยวไปดูรถด้านหลังนะครับ มีรุ่นใหญ่ M7040 กับ 34 นะครับ มาลงมาด้านหลังอู่นะครับ แต่งหน้าทาปากของเราอยู่ที่นี่นะครับ จะสวยไม่สวยอยู่ที่นี่นะครับ ก็เดี๋ยวอู่ประมาณเดือนหน้าก็จะย้ายไปอยู่ที่สาขาใหม่นะครับ มีที่ให้ทีมช่างเราได้รีแลกซ์กันเยอะกว่านี้นะครับ วันนี้ก็เดือนนี้ยังอยู่ที่สาขาเดิมกันอยู่นะครับ เพราะว่าสาขาใหม่กำลังเร่งนะครับ เพื่อจะเต็มระบบครับ ตรงนั้นก็จะมีรถใหม่ด้วย แต่ว่ายี่ห้อไหนนั้นอุบไว้ก่อนนะครับ อุบไว้ก่อนมาบอกเกริ่นไว้ก่อนว่าจะมีรถใหม่นะครับ เข้ามาเปิดเร็วๆนี้นะครับ รถใหม่เข้ามาเปิดเร็วๆนี้อ่ะ3408นะครับ 408โฉมแบบนี้อยู่สาขานอกมีนะครับ เก็บงานแบบนี้เลยนะครับ สาขานอกราคา200,000นะครับ200,000มีแบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นยันม่า35แรงม้าครับ ตัวนี้กำลังเช็คนะครับนะ ตัวนี้กำลังเช็คนะครับ เก็บงานทำสีใหม่ครับ ตัวนี้ เอาไปที่185,000 บาทครับ185,000 บาท เช็คพร้อมใช้ครับ เก็บสีเก็บรายละเอียด เช็คใหม่ทำใหม่ครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวนะครับ เก็บงานทำสีนะครับ ประกันเครื่องยนต์ให้พร้อมนะครับ มาพี่น้องทางฝั่งสปป.ลาวครับ หาอยู่ใช่ไหมนะครับ รุ่น M นะครับ รุ่นใหญ่นะครับ ตัวนี้ M7040 ครับ รถเดิมเด้อพี่น้องเด้อ รถเดิมสวยๆ รถปี56 รถปี 2012 นะครับ เป็นเวทกลมมีเวทให้พร้อมนะครับ มาพร้อมกับผาน6ผานเปลี่ยนบ่ได้เด้อครับ ผมบ่มีหาง3นะครับ ราคานะครับอยู่ที่ เดี๋ยวผมเช็คเก็บสีให้นะครับ510,000 บาทนะครับ510,000 บาท510,000 บาทลดได้ครับลดได้เอาน้ำ490,000ก็พอนะครับ ใครมาจากคลิปนี้เอาแค่490,000ครับ490,000พอนะครับ อีกหนึ่งคันครับ ไปชม M5000 นะครับ คันนี้เก็บเสร็จน่าจะออกไปอยู่ร้านนอกนะครับ เหลืออีกนิดหน่อยครับ แล้วก็เก็บสีหาง นี่ฮะ พวก ไฟหน้าเบิกใหม่ครับ เดี๋ยวสั่งสติกเกอร์มาใหม่ครับ นี่ครับ ไฟท้ายบางโคนเบิกใหม่ครับ ชุดนี้เกือบหมื่นครับ ทั้งไฟหน้าทั้งอะไรต่างๆ เกือบหมื่น นะครับกำลังเก็บงานใหม่ คันนี้เอาไปในราคา 320,000 บาทนะครับ320,000 บาทนะครับ รวมเก็บงานรวมเช็คนะครับ ต่อรองได้อีกนะครับ ต่อรองได้สนใจ ตอนนี้ที่ร้านมี M5000 2 คันนะครับ M70 2 คันรุ่นใหญ่นะครับ ส่วนตัวนู้นก็จะเป็น L4018 ครับ จะเสร็จแล้วนะครับ เตรียมส่งลูกค้า คันนี้ก็ 3408 ครับ อันนี้ก็เตรียมส่งจังหวัดชัยภูมิครับ เดี๋ยวเย็นๆจะรีวิวให้ลูกค้าดูอีกทีหนึ่งนะครับ ลูกค้าจองออนไลน์เข้ามานะครับ คันนี้ก็ จากที่รถมันเคยทำสีมาแล้วเนาะ ก็เก็บงานนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็ขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับ ใครสนใจรถไถมือสองและอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆนะครับ วันนี้ผมมาอัปเดตที่หน้าร้านในแล้วนะครับ มีรถดีๆหลากหลายนะครับ หรือว่าสนใจก็สามารถไปดูคลิปย้อนหลังกันได้นะครับ สาขาในสาขานอกอัปเดตสลับกันนะครับ สนใจติดต่อสอบถามมาได้ที่ 0918611191 นะครับ ขอบคุณครับ